สวัสดีครับผมครูกิจจา จะมาแนะนำการใช้ Manifold Gauge อ่านค่าเกจทางด้าน Low และเกจทางด้าน High และจะสาธิตการนำไปใช้งานในระบบเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ ก่อนที่จะทำการสาธิตเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ Manifold Gauge ไปใช้งานเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเกจชุดนี้ใช้กับ เครื่องปรับอากาศน้ำยา อาร์ สามสอง สี่หนึ่งศูนย์ เอ หรือจะเป็น อาร์ ยี่สิบสอง หนึ่งสามสี่ เอ ต้องแยก ก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้ระบบเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องทำความเย็นเนี่ยเกิดการเสียหายได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า น้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นคนละชนิดกันนะครับ เรามาดูเริ่มจากเกจชุดนี้ก่อนนะครับเรามาดูว่าเกจชุดนี้เขากำหนดให้ใช้ กับน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกจตัวนี้ตัวหลักๆที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเป็น อาร์ ยี่สิบสอง กับ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับเราจะไปใช้กับน้ำยา อาร์ สามสอง หรือ สี่หนึ่งศูนย์ เอ ไม่ได้ไม่ควรที่จะนำไปใช้นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับเมื่อเราต้องการวัดค่าความดันหรือแรงดันของน้ำยาในระบบเนี่ย เรามาดูว่าเกจตัวนี้เนี่ย สามารถวัดค่าอะไรได้บ้าง นะ พี เอส ไอ นะครับจะอยู่วงในชุดนี้นะครับศูนย์ ยี่สิบไล่ไปเรื่อยนะครับ สูงสุดที่เราอ่านได้ละเอียดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เอส ไอ ต่อไปเกจทางด้านโลอีกตัวหนึ่งที่เราควรจะ รู้นะครับก็คือในการวัดค่าเวคคัมนะครับตรงนี้จากศูนย์ถึง ลบสามสิบนิ้วประหลอดนะครับ สีฟ้าชุดนี้นะครับสังเกตดู เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการเวคคัมหรือทำสูญญากาศเนี่ยเข็ม ตัวนี้ก็จะลดลงมาถึงอยู่ประมาณ สามสิบนิ้วประหลอดหรือว่าลบสามสิบนิ้วประหลอดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของอุณหภูมิระเหยของ สารทำความเย็นแต่ละชนิดนะครับ เรามาดูว่าน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ที่เราใช้อยู่ การระเหยของน้ำยาเนี่ยเราจะดูเส้นข้างในนะครับชุดนี้ โดยวัดเป็นองศา C นะครับก็จะมีติดลบนะครับเริ่มจากชุดนี้ไปนะลบสามสิบลบยี่สิบ นะก็ไล่ไปลบสิบ ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับสังเกตดูว่า เมื่อเราวัดน้ำยาเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะครับอุณหภูมิ ของน้ำยาก็จะต่ำด้วยนะครับถ้าอยู่บริเวณนี้ก็จะ มี เกล็ดหิมะอยู่บริเวณท่อนะครับ นี่คือกรณีน้ำยาน้อย เวลาเราต้องการวัดน้ำยาในระบบเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่เราก็จะ ดูจากเกจตัวนี้นะครับ วงในนี้นะครับต่อไปมาดูเกจทางด้าน high นะครับเกจด้าน high เราจะใช้วัดแรงดันสูงนะครับวัดตรงนี้เราสังเกตดูว่าแรงดันสูงเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็น พี เอส ไอ และก็จะมีอุณหภูมิ ของ น้ำยาด้วยนะครับอุณหภูมิระเหยของน้ำยาด้วยก็เราดูได้จากชุดนี้นะครับ ตรงนี้โดยปกติแล้วเนี่ย น้ำยาจะมีแรงดันสูงอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย หรือว่า สองร้อยแปดสิบ อยู่ประมาณนั้นนะครับโดยปกติแล้วแต่ ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับเราก็ดูจากเกจตัวนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูเกจอีกตัวหนึ่งนะครับเกจตัวนี้ ก็จะเหมือนกันครับเขาจะบอกว่าตัวนี้ใช้กับน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ กับ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ในการสาธิต การตรวจเช็คน้ำยานะเป็นแอร์ขนาดใหญ่นะครับชุดนี้นะครับเป็นวาล์วปิดเปิดนะครับ ถ้าเราต้องการวัด แรงดัน ของระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยทางด้าน low เราก็ใช้สายนะครับ สังเกตดูว่าสายเนี่ยเราจะใช้เป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับต่อแล้วอีกด้านหนึ่งของสายเนี่ยก็จะมี ปุ่มสำหรับไปกดในส่วนของวาล์วลูกศรนะครับให้กดลงไปนะครับ ส่วน สายสีเหลืองนะครับส่วนสายสีเหลืองเส้นนี้เราก็จะเอาไปต่อในกรณีที่เราต้องการเติมน้ำยาหรือทำการ vacuum นะครับทำการ vacuum ตัวนี้เราก็ต่อไป สายสีแดงนะครับสายสีแดงชุดนี้ ก็จะต่อไว้สำหรับระบบ เครื่องปรับอากาศที่ต้องการตรวจเช็ค แรงดันสูงนะครับ คราวนี้มาดูการใช้ วาล์วตรงนี้เวลาเราใช้งานนะครับถ้าเราต้องการเปิดวาล์วนะครับต้องการเปิดวาล์วเนี่ยให้เราทางด้าน low เนี่ยให้เราบิดไปทวนเข็มนาฬิกานะครับทวนเข็มนาฬิกาส่วนด้าน high ก็เหมือนกันเราก็ต้อง ทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่คือการเปิดวาล์ว เดี๋ยวมาดูการเปิดวาล์วหมายถึงอะไรนะครับนี่เราปิดไว้ก่อนถ้าเราปิดเนี่ยเราต้องการวัดความดันนะครับ แรงดันต่ำนะครับตรงนี้ นะก็จะขึ้นมาที่เกจตัวนี้ได้เลยก็จะไม่ต่อมาทางด้านชุดนี้นะครับเขาจะปิดล็อกไว้ตรงนี้แต่ถ้าเมื่อใดเราต้องการเปิด นะครับเราเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย น้ำยาส่วนหนึ่งก็จะไหลลงมาทางท่อ ทางสายทางด้านสีเหลืองตรงนี้ น้ำยาก็จะออกมาทางนี้นะครับเพราะเวลาเราต้องการวัดความดันเนี่ยเราจะ ปิด วาล์วตัวนี้ไว้เพื่อต้องการวัดความดันนะครับของระบบ ส่วนด้านไฮก็เหมือนกันนะครับถ้าเราต้องการ วัดแรงดันเนี่ยเราต้องปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับเพราะเวลาเราใช้งานโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะปิดวาล์วทั้งสองด้านนะครับเพื่อวัดความดันทางด้านแรงดันสูงแรงดันต่ำนะครับชุดนี้ นี่เดี๋ยว เราจะ ทำการ ตรวจเช็ค ระบบ เครื่องปรับอากาศนะครับทางด้าน High และด้าน Low นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเทคนิคในการต่อเกจต่อยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปเป็นการสาธิตการต่อเกจเพื่อวัดแรงดัน ของระบบเครื่องปรับอากาศชุดนี้นะครับเครื่องปรับอากาศชุดนี้เป็นเครื่องปรับอากาศที่มีระบบ ฉีดในนะครับ จะมีแรงดันทางด้านแรงดันสูงเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับส่วน อีกด้านหนึ่งเป็นแรงดันต่ำนะครับ การต่อเกจแรงดันสูงเนี่ย ห้ามเดินเครื่องก่อนนะครับเพราะเดินเครื่องแล้วเนี่ยทำให้แรงดันทางด้านแรงดันสูงเนี่ย สูงมากนะครับแล้วจะมีน้ำยาพุ่งออกมานะครับเดี๋ยวมาดูตอนนี้เรายังไม่ได้เดินเครื่องนะครับเราเปิด service valve ออกมาก่อนทางด้าน high นะครับ เราเกจต่อเข้าไปนะครับ ตัวนี้ นะครับสังเกตดูว่า ท่อทางด้านแรงดันสูงเนี่ยจะเล็กกว่าท่อแรงดันต่ำนะครับ วิธีการต่อนะครับ เราอย่าไปกดชุดนี้ก่อนนะครับ เราดันไป นะครับ กันเข้าไปให้เร็วนะ ชุดนี้ดูนะครับ แรงดันประมาณนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ พี เอส ไอ ชุดนี้นะครับ ตอนนี้เราต่อเกจทางด้าน High ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสีแดงชุดนี้ ทีนี้ในส่วนของแรงดันต่ำนะครับ ท่อทางด้านดูด ถ้าในกรณีที่ เครื่องปรับอากาศ ไม่เดินเครื่องเนี่ยแรงดันเขาจะสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินเครื่องไปก่อน ห้าถึงสิบห้า นาทีถึงจะต่อเกจเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เดินเครื่องก่อนนะครับ ห้าถึงสิบห้า นาทีแล้วถึงจะต่อ เกจทางด้านโลเข้าไปนะครับ สังเกตดู เกจทางด้าน แรงดันสูงเนี่ย จะสูงขึ้นมาประมาณ สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องคอมเพรสเซอร์ได้ทำงานไปแล้วนะครับต่อไป เราจะต่อเกจทางด้าน low นะครับชุดนี้ เราเตรียมสายไว้นะครับถอด ฝานะครับ service valve ออกก่อน หลังจากนั้น เอาสายมาต่อนะครับ สายมาต่อชุดนี้ นะครับเราอย่ากดไปก่อนนะครับ น้ำยาค่อยๆมีแรงดันสูงขึ้นนะครับ แต่แรงดันทางด้านเกจทางด้าน high เนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบก็ถือว่าปกติอยู่นะครับ น้ำยาตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ สี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้า พี เอส ไอ ถ้าเรามาดูในส่วนของ อุณหภูมิระเหยของน้ำยาเนี่ยก็ยัง ติดลบอยู่นะครับเพราะติดลบเนี่ยเราสังเกตดูว่าจะมี ในส่วนของเกล็ดหิมะบางๆนะครับเพราะน้ำยาน้อยเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือน้ำยาอย่างน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาไปนะครับ เราจะเติมน้ำยาไปสักประมาณหกสิบห้า ตอนนี้น้ำยาประมาณ ห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งมันน้อยกว่าเกณฑ์นะครับเราจะเติมให้ได้ประมาณสักหกสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราจะปลดสายชุดนี้ นะครับ ต่อเข้าถัง น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เราเปิดน้ำยามาต้องไล่อากาศชุดนี้นะครับ เปิดชุดนี้ แล้วก็ปิดนะครับไล่อากาศก่อน หลังจากนั้นเราจะเปิดน้ำยานะครับน้ำยาพอเปิดวาล์วชุดนี้ก็จะเข้าสู่ระบบ เราเติมเข้าไปก่อนนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่าเกล็ดหิมะเนี่ยจะหายไปแล้วนะครับเพราะน้ำยาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับเมื่อเราทำการตรวจเช็ค pressure เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะถอดเกจเนี่ยให้เราถอด เวลาเดินเครื่องเนี่ยเราต้องถอดเกจทางด้าน low ก่อนนะครับเกจทางด้าน high อย่าอย่าพึ่งนะครับเพราะว่าแรงดันเขาค่อนข้างจะสูงนะครับตรงนี้ ตอนนี้ไปที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แรงดันสูงนะครับเรายังไม่ถอดเราจะถอดเกจทางด้าน low ก่อนนะครับถอดเกจชุดนี้เวลาถอดให้เราดันนะครับ สายนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยคลาย นะครับกดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บสายก่อน ครับต่อไปเป็นการถอดสายเกจทางด้าน high นะครับสังเกตดูว่าตอนนี้เราปิดเครื่องแล้วนะครับ เกจ ค่อยๆลดลงมาเราจะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับเมื่อเกจลดลงมาต่ำสุดแล้วเนี่ยเราถึงจะถอดสายเกจออกจาก service valve นะครับ เดี๋ยวมาดูการถอดนะครับเราก็ดันสายขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆคลาย นะครับแล้วก็ถอดดึงสายออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้เกจลดลงมาศูนย์แล้วครับเราเก็บสายไว้นะครับวันนี้ได้ทำการ แนะนำการใช้เกจและก็สาธิตการต่อเกจเรียบร้อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ